กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะ มื้อนี้เฮากะมาใส่เบ็ดกับคุณแฟนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ พี่น้อง เหงื่อแตก มันร้อน ปลาก็หลายหลายเลยพี่น้อง คุณแฟนก็ ครับ เขากำลังตั้งท้องนะคะ พากันอยู่ไสน้อ ดอกไม้งามงามพี่น้อง แต่น้อยๆก็ตัดไปใส่แจกันเด้นี่นะ ว่ามันงาม เห็นบ่ เสียงปลาฮ้องเพิ่นกำลังซิดเบ็ด กับน้องภูมิ น้องพีช ไปจั่งใดล่ะ ย่างป่าหญ้าคาไปเลยติ
มามาเด้อ มาเบิ่งน้องภูมิซีดเบส
ได้กี่ตัวแล้วคะ
ยังบ่ฮู้ความเบิ่งเขายิงบ้างพูดทุ่มทุ่มอยู่
ออกพรรษาค่ะ
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
ออกพรรษาลาพระเจ้าเขาในหน้าเหลืองอร่าม ธงหญ้าหลวงใหญ่กว้าง สุขถามเหลืองพอเกี่ยว
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีเด้อ มาเบิงน้องภูมิ
น้องภูมิกับน้องพีช
ซิดเบ็ด มาดูน้องภูมิซิดเบ็ด มาใส่เบ็ดยามแหลงจ้ะพี่น้อง เอาคุกมาและติป้าคือสิถือปลาตัวใหญ่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
เดินหกฝนตกเขามายิงดูยิงดัน
เขายิงอยู่ทางบ้าน เพราะเป็นหมู่บ้านบ้านนางามไงค่ะ
โอ้
อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
มาใส่ชีวิตแบบว่าบ้านๆจ้ะพี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนาหาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์พี่น้องกะคลิปก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบว่าธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วก็ไปในเมืองเนี่ย
ค่ะ
หาชีวิตใหม่ๆเก่าๆ
ไปเป้นี่ข้อยเคยลอยข้ามเลยพุ่นน่ะ ไปฮอดฝั่งพุ่น
ลองเลยบ้างดู
เอ้า ลอยข้ามแล้วเนาะ
เธอเธอ <laughs> อยากได้ดอกโบ
ดอกใด
ดอกนั่น
เดี๋ยวก็สิเอาให้เจ้าลงไปเก็บเอาเลย
ท่วม <laughs> กี้เป็นไหนน้องภูมิมันคล่องตีเอาเอาออกแน่เมื่อกี้นะมันมันเฮ็ดนี่เดเบสจะสิอันนั้นเด้อ เช <laughs> ต้นข้าวพี่น้องงามงามพวก
มันเกาะ
ตะเวนใกล้จะตกดินนะ เอาเชะเชะเชะอย่าดึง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 เดี๋ยวเบ็ดจะเกาะหมา ต้องอุ้มหมานั่นออก
มันเกาะแล้วต้องเอาออก
เตะยากัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสิขาบดึงออก
นั่นไงมันเกาะอยู่ไง
สายเอ็นขาดแท้ๆเกาะอยู่สายน่ะ
เกาะอยู่ตรงตรงผิวหมาเนี่ย
เบิ่งมันกัดมือจะเด้อเออ
ออกหรือยังครับ
น้องพี ออกแล้วบ่เส เอา
ออกละ
เอาไป มันบริกัดมือจะติ มันต้องพี
กัดไหมน้องพีท
ทำห้อง
กัด ก็ เอาเงี้ยออกน้ำมา
อ่ะเนี่ยตีนเตียกเลยมันก็ตีนเลยอย่าพาดึงเด้อก็สิโปได้อ่ะ เส
เตะ ดึงไปดึงไป ดึงไป
เบิ่งเบ็ดถือมือเด้อเนี่ยปาน ระวังเบ็ดนะ <laughs> สรุปแล้ว มาก็ต้องมาชนนะดิอโล พี่น้องบ๊อบปี้กับไส้เบ็ดปักไว้พี่น้องไส้เบ็ดป่าจังหน่อย
ไปเราไปยามไหม ไปยามกันก่อนปะ
จังหน่อยก่อน สลุ่มก่อนยังพูดตะเวนยังสูงอยู่
ค่ะ
หาบรรยากาศแบบนี้บ่ได้อีกแล้วจักปีเราบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เจ้า
บรรยากาศแบบนี้นานมากเลยค่ะพี่น้อง
ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่บาเป้เนี่ยอยู่กับธรรมชาติกับทุ่งไร่ทุ่งนาทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ได้มาเมืองไทยพี่น้องได้เห็นสิ่งใหม่ๆหลากหลายหูลายตาพี่น้องบางอย่างที่บ่เคยเห็นกะตื่นตาตื่นอกตื่นใจพี่น้อง แต่ว่ามาเห็นบรรยากาศแบบนี้บาเป้กะสินธรรมดาพี่น้องก็อยู่แบบนี้ก็ได้
พี่น้องเห็นปลาบ่อนบ่
เส โย ได้แล้วติ ผู้ผู้ผู้บ้องปลาคอผู้ผู้ มันบ่อนผู้ป้า
ปลาใหญ่บ่อนเนาะ แต่เด้อ เอาพี่น้องตอนนี้ คุณแฟนก็จะหาเห็ดแล้วนะคะ ซ้อมดีๆแล้วที่รักเด้อ
ก็สิได้อยู่บ่ ระวังตกน้องนะ ป้าปิดแต่ไซเบสแต่วันนี้
ไปไปจังใดล่ะบัดนี้
แต่ที่มาได้บ่ อ่ะน้องพีก็ตามมา เธอ เอาลองอัพดู เธอ
ครับ
ผมอยากได้ดอกบัว
ดอกไหนคะ
ดอกนั่นครับ หนึ่งสองสามสี่แต่คอยอยากได้ดอกนี่ เอาไว้ค่อยเนี่ย
ดอกนี่ เจ้ากะ โดดลงไปเลย
โอ้ย
คลิปคุณลงได้แล้ว
มันยังตามเบาเป้มาเลย
เออระวังระวังเด้อหอยเชอรี่กัดหอยเชอรี่ เจอตีในบ้านเลิกนี่
ใส่รองเท้าอยู่
ระวังเด้อ
ไว้เสื้อดีเต็มเลย
บรรยากาศ
เต็มเลย นี่ก็ห้อยเสื้อหลี
นี่ค่ะพี่น้อง
บ่ได้เห็นจักดอก
นี่ของคุณว่าบอกไป
ฮะ
ของคุณ นี่คือเหตุอะไร
ภาษาเฮ็ดเบื่อ
เฮ็ดเบื่อ เปเป้มีไหมถ้าไม่มีก็กลับนะคะ
ไปครับครับครับหาย่ำเฮ็ดเฮาดีกว่า
ไปไปยามเบ็ดไป
น้องพูดเจ้าบ่มาจิกเบิ่งอยู่นี่เพิ่น พูดงานทั้งบุญงานทั้งบุญทั้งนี้ อ่าตอนนี้สิไปหายามเบ็ดก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่บ่เนาะ
ว่าสิมานส่ำใด
ครับ
อากาศ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ น้องก้อยก็ ฝากกับพี่กับน้องไว้ คลิป ย่างทงย่างทา
ออกมาเดิน
สิไปยามเบ็ด
ดูกลิ่นอายบรรยากาศ
กินอายธรรมชาติ แล้วก็ บรรยากาศยามแลง
แม่น บัดนี้เจ้าสิบ่ไปยามเบ็ดนำข้อยติ
บ่ที่รักพอดี ไปซื้อยาให้คุณยายก่อน
โอ้ไป
โอเคนะ
เดี๋ยวข้อยสิไปยามกับน้องพีทเองกับน้องภูมิ
ค่ะ กะซั้นฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
ครับ
คุณ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ
ครับ สบายดีเด้อบ๊ายบาย